ตัวเบลอเลย ข้างๆก็มีต้นเนี่ยต้นกระดอกกระถินหลายหลายพี่น้อง เนี่ย เขาก็จะมีอันเนาะฝนตกเนี่ย น้ำในบ่อบำบัดเนี่ยก็เต็มเลยพี่น้องแต่ก่อน บ่มี แห้งเพราะว่าฝนตกทุกมือทุกมือมัน น้องหมามันก็กลับไปแล้วตามมาจากไกลไกลเขาตามมา ย่านเขางับทั้งมืออยู่จ้ะย่านเขางับเพราะว่าย่านเขางุนงินทำบ่ให้อาหารเขาเนาะ เขาตามนี่ล้อบนไปบ้านซื้อกับเขากับน้ำมาจ้ะสวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆตอนนั้นนี่โลบนมาอัปเดตให้ดูต้นข้าวก็ยังไม่แก่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยก็ใหญ่นกนกอุ้ยนกตัวเบ้อเลย <coughs> ก็อยู่กิ่งไม้ ซุ่มได้แค่นี้จ้ะ ย่านเขางับทั้งมืออยู่จ้ะย่านเขางับเพราะว่าย่านเขางุนงินทำบ่ให้อาหารเขาเนาะ เขาตามนี่ล้อบนไปบ้านซื้อกับเขากับน้ำมีรั้วค่ะเป็นตะย่างดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะย่าง ย่างเบิ่งเขาเบิ่งน้ำนี่ย่างไป ตามรั้วนี่จ้ะรั้วปูน นกนกอุ้ยนกตัวเบ้อเลย <coughs> ก็อยู่กิ่งไม้ ซุ่มได้แค่นี้จ้ะ มาจ้ะสวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆตอนนั้นนี่โลบนมาอัปเดตให้ดูต้นข้าวก็ยังไม่แก่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยก็ใหญ่ให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยทง ออกร่วงแล้วค่ะออกร่วงแล้วสูงพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะสูงซ้ำกันงามเนาะพี่น้องเนาะ ไปกลับ กลับจะกลับกลับเต็มเลยจ้าเพื่อนๆเนี่ยๆ เห็นไหมคะดูหมาตัวนี้ที่น่าตามมาตลอดเลยจ้าเพื่อนๆดูดิ ตามตลอดเลย น้องหมามันก็กลับไปแล้วตามมาจากไกลไกลเขาตามมานกนกอุ้ยนกตัวเบ้อเลย <coughs> ก็อยู่กิ่งไม้ ซุ่มได้แค่นี้จ้ะ นกนกอุ้ยนกตัวเบ้อเลย <coughs> ก็อยู่กิ่งไม้ ซุ่มได้แค่นี้จ้ะ มาจ้ะสวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆตอนนั้นนี่โลบนมาอัปเดตให้ดูต้นข้าวก็ยังไม่แก่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยก็เนี่ยขอบคุณที่มารับชมเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ ย่างไปพุ่นนะ อันนี้ก็สุดเขตการเคหะจ้ะ ก็เป็นที่ว่างแล้วกันนะต้นหมอกต้นไม้ก็หลายต้นกระทอกกระถินก็ขึ้นหลายจ้ะ บ่อบำบัดในน้ำเต็มเลย แม่มไปน้ำขาวอากลากอยู่ แม่มไปก็น้ำเต็ม นี่คือนาข้าวนะจ๊ะเพื่อนๆอยู่ในกรุงเทพนะจ๊ะนะ ออกมานอกๆกรุงเทพจ้ะออกมานอกๆแถว แถวหนองจอกจ้ะ ไม่ได้อยู่ในโตหนองจอกกันนะคะนะอยู่บริเวณ ระหว่าง ลาดกระบังกับหนองจอกจ้ะ แต่นกนกอุ้ยนกตัวเบ้อเลย <coughs> ก็อยู่กิ่งไม้ ซูมได้แค่นี้จ้ะ อู้มีนกตัวหนึ่งจ้ะขอบคุณที่มารับชมเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ เนาะฝนตกเนี่ย น้ำในบ่อบำบัดเนี่ยก็เต็มเลยพี่น้องแต่ก่อน บ่มี แห้งเพราะว่าฝนตกทุกมือทุกมือมันให้ตัวเลยเลย ข้างๆก็มีต้นเนี่ยต้นกระดอกกระถินหลายหลายพี่น้อง เนี่ย เขาก็จะมีอันขอบคุณที่มารับชมเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ ให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยทง เนาะฝนตกเนี่ย น้ำในบ่อบำบัดเนี่ยก็เต็มเลยพี่น้องแต่ก่อน บ่มี แห้งเพราะว่าฝนตกทุกมือทุกมือมันมาจ้ะสวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆตอนนั้นนี่โลบนมาอัปเดตให้ดูต้นข้าวก็ยังไม่แก่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยก็ย่างไป พุ่นนะ อันนี้ก็สุดเขตการเคหะจ้ะ ก็เป็นที่ว่างแล้วกันนะต้นหมอกต้นไม้ก็หลายต้นกระทอกกระถินก็ขึ้นหลายจ้ะนกนกอุ้ยนกตัวเบ้อเลย <coughs> ก็อยู่กิ่งไม้ ซูมได้แค่นี้จ้ะ นกนกอุ้ยนกตัวเบ้อเลย <coughs> ก็อยู่กิ่งไม้ ซูมได้แค่นี้จ้ะ ย่างไป พุ่นนะ อันนี้ก็สุดเขตการเคหะจ้ะ ก็เป็นที่ว่างแล้วกันนะต้นหมอกต้นไม้ก็หลายต้นกระทอกกระถินก็ขึ้นหลายจ้ะตัวเบ้อเลย ข้างๆก็มีต้นเนี่ยต้นกระทอกกระถินหลายหลายพี่น้อง เนี่ย เขาก็จะมีอันย่างไป พุ่นนะ อันนี้ก็สุดเขตการเคหะจ้ะ ก็เป็นที่ว่างแล้วกันนะต้นหมอกต้นไม้ก็หลายต้นกระทอกกระถินก็ขึ้นหลายจ้ะ นี่คือนาข้าวนะจ๊ะเพื่อนๆอยู่ในกรุงเทพนะจ๊ะนะ ออกมานอกๆกรุงเทพจ้ะออกมานอกๆแถว ใช้เขาก็ตามไปมองหันมองนี่ก็ตาม อืม นั่นแหละค่ะพี่น้องมาทายเขาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ออกร่วงแล้วค่ะออกร่วงแล้วสูงพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะสูงซ้ำกันงามเนาะพี่น้องเนาะ ไปกลับ กลับจะกลับกลับ บ่อบำบัดในน้ำเต็มเลย แม่มไปน้ำขาวอากลากอยู่ แม่มไปก็น้ำเต็ม เพื่อนๆจ๋าพามาดูข้าวจ้าข้าวเริ่มออกรวงกันแล้วจ้า เริ่มออกรวงกันเต็มเลยจ้าเพื่อนๆนั่นๆ เห็นไหมคะดูหมาตัวนี้ที่น่าตามมาตลอดเลยจ้าเพื่อนๆดูดิ ตามตลอดเลยนกนกอุ้ยนกตัวเบ้อเลย <coughs> ก็อยู่กิ่งไม้ ซุ่มได้แค่นี้จ้ะ เพื่อนๆจ๋าพามาดูข้าวจ้าข้าวเริ่มออกรวงกันแล้วจ้า เริ่มออกรวงกัน พูนมีนกตัวหนึ่งจ้ะ ย่านเขางาบทั้งมืออยู่จ้ะย่านเขางาบเพราะว่าย่านเขางุนงินทำมาให้อาหารเขาเนาะ เขาตามนี่เนาะบนไปบ้านซื้อกับเขากับน้ำมีรั้วค่ะเป็นตะย่างดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะย่าง ย่างเบิ่งเขาเบิ่งน้ำนี่ย่างไป ตามรั้วนี่จ้ะรั้วปูน พุ่นยาวไปพุ่นจ้ะ กำลังออกรวงแล้วอีกหน่อยเถอะ รวงเขาแก่ในเวลาเกี่ยวนี่โลบนใจมาอัปเดตเต็มเลยจ้าเพื่อนๆนั่นๆ เห็นไหมคะดูหมาตัวนี้ที่น่าตามมาตลอดเลยจ้าเพื่อนๆดูดิ ตามตลอดเลยบ่อบำบัดเลยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้านกนกอุ้ยนกตัวเบ้อเลย <coughs> ก็อยู่กิ่งไม้ ซุ่มได้แค่นี้จ้ะ เต็มเลยจ้าเพื่อนๆนั่นๆ เห็นไหมคะดูหมาตัวนี้ที่น่าตามมาตลอดเลยจ้าเพื่อนๆดูดิ ตามตลอดเลยให้เบิ่งอีกเนาะกันเนาะเพื่อนๆ <coughs> สวยงามมากเลยจ้าพี่น้องเอ้ยทง งามเลยพี่น้อง เพื่อนๆจ๋าพามาดูข้าวจ้าข้าวเริ่มออกรวงกันแล้วจ้า เริ่มออกรวงกัน พูนมีนกตัวหนึ่งจังเนาะฝนตกเนี่ย น้ำในบ่อบำบัดเนี่ยก็เต็มเลยพี่น้องแต่ก่อน บ่มี แห้งเพราะมาฝนตกทุกมือทุกมือมันนกนกอุ้ยนกตัวเบ้อเลย <coughs> ก็อยู่กิ่งไม้ ซุ่มได้แค่นี้จ้ะ น้องม้ามันก็กลับไปแล้วตามมาจ้ะไกลไกลเขาตามมาตัวเบ้อเลย ข้างๆก็มีต้นเนี่ยต้นกระทอกระถินหลายหลายพี่น้อง เนี่ย เขาก็จะมีอันยางไป พุ่นนะ อันนี้ก็สุดเขตการเคหะจ้ะ ก็เป็นที่ว่างนะคะนะต้นหมอกต้นไม้ก็หลายต้นกระทอกระถินก็ขึ้นหลายจ้ะแถวหนองจอกอะ ไม่ได้อยู่ในโตหนองจอกกันนะคะนะอยู่บริเวณ ระหว่าง ลาดกระบังกับหนองจอกจ้ะ แถวหนองจอกอะ ไม่ได้อยู่ในโตหนองจอกกันนะคะนะอยู่บริเวณ ระหว่าง ลาดกระบังกับหนองจอกจ้ะ ให้เบิ่งอีกเนาะกันเนาะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยทง มาจ้ะสวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ตอนนั้นนี่โลบนมาอัปเดตให้ดูต้นข้าวก็ยังไม่แก่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยก็ยังไป พุ่นนะ อันนี้ก็สุดเขตการเคหะจ้ะ ก็เป็นที่ว่างนะคะนะต้นหมอกต้นไม้ก็หลายต้นกระทอกระถินก็ขึ้นหลายจ้ะตัวเลยเลย ข้างๆก็มีต้นเนี่ยต้นกระทอกระถินหลายหลายพี่น้อง เนี่ย เขาก็จะมีอัน